ถ้าคุณไม่สนิทนะฮะ ไม่ได้เป็นเจ้าของช้าง โดยตรงเนี่ยห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด นะ หรือถ้าคุณมาเลี้ยงช้างแล้วควานไม่อยู่ ครับก็ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด นะมีช้างไม่กี่เชือกหรอก ที่ไม่ทำร้ายมนุษย์ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบัวบานนะครับวันนี้ก็มาเล่นกับเจ๊ไพบูลย์นะครับห่างหายกันไปนาน หลังจากที่เราขี่นะครับเจ๊ไพบูลย์ไปหา คุณตาทองใบนะครับก็ไม่ได้ถ่ายเจ๊เลย จะมานั่งเล่นกับ เจ๊ไพบูลย์นะครับโอ้โหนี่ไม่ใช่นั่งกันง่ายๆนะครับ จะมานั่ง ข้างล่างช้างนี่ คือ ถ้าคุณไม่สนิทนะฮะ ไม่ได้เป็นเจ้าของช้าง โดยตรงเนี่ยห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด นะ หรือถ้าคุณมาเลี้ยงช้างแล้วควานไม่อยู่ ครับก็ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด นะมีช้างไม่กี่เชือกหรอก ที่ไม่ทำร้ายมนุษย์ อันนี้ผมเป็นเจ้าของเขาอยู่กับเขามาตั้งแต่ ตั้งแต่ ผมจำความได้ครับ ก็ เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังก็ได้ครับช้างเชือกนี้เป็นช้างที่คุณตาซื้อมานะครับ ส่วนหนึ่งเงินส่วนหนึ่งเป็นเงินของคุณพ่อของผมเอง คือคุณพ่อของผมเนี่ยเป็น เป็นข้าราชการครูเสร็จแล้วท่าน ได้เสียชีวิต ครับ เสียชีวิตลงเมื่อผมตอน สามสามขวบ คุณแม่ก็มาล้องมาแล้งมาง้องมาแงงนะครับไม่รู้จะไปไหน ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ยี่สิบสามปี ยี่สิบสามปีก็ ถือว่ายังยังยังไม่โตนะยังไม่โต ก็ได้เงินสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเงินชปค นะครับแล้วก็ขายที่ขายทางอยู่ที่ อำเภอปราสาทจังหวัด surin ได้เงินจำนวนหนึ่งใช้หนี้ด้วยครับเพราะว่าคุณพ่อผมเนี่ย เป็นคนบ้ารถไถบ้ารถแมคโคร แกก็ไปซื้อรถไถนะครับสองคัน ล้านกว่าบาทสมัยแต่ก่อนเงินล้านนี่ มันเทียบไม่ได้กับเงินปัจจุบันนะครับเงินล้านแต่ก่อนนะก็ประมาณสักสี่ห้าล้านได้มั้ง เนาะเพราะว่านาแต่ก่อนมันไร่ละหมื่นทุกวันนี้มันไร่ละแสนนะครับมันสิบเท่า รถไถ เมื่อคุณพ่อเสียชีวิต ครับรถไถก็ไม่มีใครส่งต่อก็ต้องขายออกก็ต้องติดหนี้เขารถไถสองคันก็ขายทั้งหมดที่นา ก็ต้อง ขายออกไปทั้งหมด บ้านก็ต้องรื้อออกมา ครับมาอยู่ที่บ้านตากจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกครับ เอ่อแล้วทีเนี้ย ก็ได้เงินหลังจากใช้หนี้ก็ได้เงินมาจำนวนก้อนหนึ่ง คุณตาก็เอาไปซื้อนะครับซื้อเนี่ย ซื้อช้าง ครับ ซื้อเจ๊ไพบูลย์ ครับก็ก็พูดได้ว่าเป็นช้างมรดก อของคุณพ่อ ครับคุณคุณตาจะพูดเสมอว่า ช้างเชือกนี้เป็นช้างของ อ่าเสือสิงห์ เป็นช้างของเสือสิงห์เพราะว่า ได้นำเงินของเสือสิงห์เนี่ย ไป คุณพ่อของเสือสิงห์เนี่ยไปซื้อ คือคนอีสานเนี่ยเวลาเขามี มูลมีมังมีมรดกมีทรัพย์สินเนี่ย เขาจะแบ่งลูกแบ่งหลานใช่ไหม อ่า คือช้างในตระกูลก็จะมีลำพูน มีลำพูน เอ่อมีชื่นใจ ที่ที่เป็นกองกลางนะ มีลำพูนมีชื่นใจ หรือเขาแบ่งกันแล้วเพราะแต่ก่อนเรามีช้างทั้งหมดสิบสองเชือกสิบสองเชือกรู้สึกว่าจะแบ่งกันหมดแล้วมั้ง นะฮะแบ่งให้อ่านพร นะแบ่งให้นหำ รู้สึกว่าจะแบ่งหมดแล้วนะครับพอแบ่งหมดแล้วปุ๊บคุณแม่ก็ได้อ่า อ่า ไพบูลย์อีหยัง เขาอีหยัง เดี๋ยวเข้าสู่ระบบแฟลชนะฮะใครที่ ทำธุรกิจออนไลน์นะครับผมก็แนะนำ ให้ ทำการกรอกนะครับ ตบซะน้อยดูนะครับจะตบช้างกันตบไหม เจ็ดหกห้าสามเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะผมกรอกอันนี้ก่อน นะ ดูนะพอบุญหลายเดินไปนะครับเจ๊บุญจะตบเปล่า เอาไว้แล้ว หัว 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 เอาไม่ปัวครับ ทำใส่เขาดี เอ่อถึงไหนแล้วเมื่อกี้นะท่านผู้ชม เอานั่งเลย นั่งกับเจ๊เลย เออเขาก็แบ่งแบ่งมูลแบ่งมังกันหมดแล้วแหละ ทีนี้มันก็เป็นช้างกองกลางนะช้างกองกลางก็จะมี อ่าชื่นใจกับ ลำพูนนะครับคือใครที่เลี้ยงคุณตาคุณยายใครที่ดูแลคุณตาคุณยายเมื่อท่านแก่เฒ่าเมื่อท่าน อ่า อยู่ในวัยชราเนี่ยคนนั้นก็จะได้ไปนะครับคือมันเป็นข้อตกลงแล้วแหละคือใครเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็จะได้มูลมังก้อนสุดท้ายก้อนนั้นไป ฮะก็ก็ก็ต้องดู พ่อพ่อแม่ พ่อเอ้ยต้องก็ต้องดูแม่ผมนะผมอีกสองคน เขาจะใครจะเป็นคนเลี้ยงคุณตาคุณยายนะครับแต่ใครจะเลี้ยงผมก็ support คุณตาคุณยายผมอยู่นั่นแหละเพราะผมก็เปรียบ เสมือนลูกของท่านเนาะ ผมไม่ได้คิดว่ายายเป็นยายนะครับผมจะคิดว่าคุณยายเนี่ยคือแม่แล้วผมก็เป็นลูกอ่า คนสุดท้องของคุณยาย คุณยายก็คิดว่าผมเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องเหมือนกัน อ่าไม่ไม่ไม่ได้ใช่ในฐานะหลานเป็นลูกคนสุดท้อง นะครับแกจะบอกว่าเสือสิงห์เนี่ยก็เป็นลูกคนสุดท้องเวลาทำอะไรแกก็จะคิด คิดถึงผมเหมือนกันนะครับก็เข้าใจนะครับคือแกเลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิดนะเลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิดแล้วเราก็เป็นลูกที่กำพร้าพ่อนะกำพร้าพ่อ แล้วคุณแม่เนี่ยก็ ก็กลับมาอยู่บ้านนะครับแล้วก็ได้สามีใหม่ นะครับตามกระบวนการคิดของคนแก่ก็คือ เรา นะฮะก็ต้องไปอยู่กับคุณยาย คุณยายก็เลี้ยงเราเป็นลูก นะเป็นลูก เป็นลูกเลย ครับ ก็ช้างเชือกนี้ก็เป็นชื่อชื่อของผม นะฮะกับเสือแล้วก็แม่เนี่ยบัวบานก็เช่นเดียวกัน บัวบานนี่ก็เป็นชื่อผม นะครับเสือแล้วก็แม่นะครับคุณยายก็แบ่งแบ่งให้แล้วแหละนะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นชื่อของ คุณยายแต่ก่อนเป็นชื่อของคุณตาคุณยาย ปัจจุบันก็กลายเป็นช้างผมเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเงินเดือนเนี่ยเงินเดือนเขาผมก็ให้ ให้คุณยายหมดเลยนะครับเงินเดือน สองสองเชือกนี้สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับผมก็ไม่ไม่เคยเอา ส่วนค่าอาหารค่า ควานค่าอะไรเนี่ยผมก็ออกให้นะฮะออกให้ทุกอย่างนะเพราะว่า เขาก็มีเงินเดือนของเขาอยู่แล้วจาก จากผมเนี่ยแหละ คือผมได้เงินจากตรงไหน นะฮะผมก็ได้เงินจากการที่ผมขายเสื้อผ้า นะครับขายเสื้อผ้าขาย ผลิตภัณฑ์นะครับจาก ช้างนะฮะกระเป๋าเอ้ยนะฮะแหวนหางช้างเอ้ยนะครับเหล่านี้ ก็ได้ได้เงินจากส่วนนี้นะฮะมา ดูแลเขานะครับมาดูแลครอบครัวเนี่ยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับดูช่อง YouTube ของเรา แล้วก็พวกเราชาวช้าง อุดหนุนสินค้าของเรา นะฮะเสื้อผ้าหน้าผม นะฮะ กระเป๋าเอ่ยนะครับ ริสแบนด์นะฮะ ริสแบนด์พวงกุญแจพวกนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะฮะที่คอยสนับสนุนพวกเราเรื่อยมาครับ ก็ทำให้ช้างของเราเนี่ยตัวโตนะครับทำให้ช้างในบริเวณนี้ นะครับคุณภาพชีวิตของช้างในจังหวัด surin ที่อยู่ในศูนย์คชอาณาจักรและโครงการ และศูนย์คชศึกษา ปัจจุบันเริ่มจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะครับเพราะการทำ YouTube ทำ YouTube นี่ก็ดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนเนี่ย เข้ามาท่องเที่ยวนะฮะแล้วเมื่อเม็ดเงินมันมากขึ้นเนี่ยควานช้างเขามีเงินมากขึ้นเนี่ย เขาก็จะได้ซื้ออาหารอาหารเนี่ยแบบเนี้ยนะครับช้างก็จะ คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับในในแบบในแบบที่เขาเป็น นะในแบบที่เขาเป็น อย่างเจ๊เนี่ย ก็เอามาจากพัทยา นะครับแต่ก่อนเขาก็ทำงานอยู่ที่พัทยาก็ดีไหมก็ดีนะ เขาก็ได้เดินออกกำลังกายรับแขกนะเขาไม่ได้ได้หนักสาสาหัสอะไรนะครับแต่เราเอากลับบ้านมานะครับเพื่อที่จะ มาอยู่บ้านนะครับปลดเกษียณ ก็ไม่ได้ให้เขาค้นแขกของอะไรแล้ว ครับเอามาผสมพันธุ์อยู่บ้าน แต่ก็จะมีโปรแกรมอยู่นะครับโปรแกรมมาเร็วนี้ก็คือจะ เปิดเป็น สวนช้างน้อยๆนะฮะให้นักท่องเที่ยวให้ เอฟ ซี นะครับได้มาสัมผัสกับการเลี้ยงช้าง นะครับได้เดินกับช้างได้พาช้างอาบน้ำนะฮะก็เร็วๆนี้นะฮะ coming soon หลังจากที่บัวบานหายดีนะครับหลังจากที่ชื่นใจมานะฮะก็จะเอาเจ๊ลำพูนมานะฮะก็จะเปิดเป็นกิจการของตัวเอง ครับ คือ ที่ตัดสินใจเปิดคือหนึ่งอยากให้เขาได้เดินออกกำลังกาย นะครับถามว่าเราอยู่งี้ได้ไหมได้ครับอยู่งี้ก็ได้ เดินออกกำลังกายเฉพาะช่วงเย็นแต่ด้วยความต้องการของ เอฟ ซี ด้วยนะครับอยากให้เราเนี่ยเปิดสวนนะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาหลายท่านนะครับผมก็โอเคนะจะลองทำดู <laughs> นั่งบนกับเจ๊ แต่บัวบานโตไปแล้วผมจะนั่งอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย ฮะ ถามว่าเสียวไหมก็ก็เสียวนะครับแต่ว่าด้วยด้วยความเชื่อใจของเรากับเขาที่อยู่ด้วยกันมาตลอด มันมันมันก็ ไว้ใจเขาได้เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีนมาแล้ว เนี่ยถ้าช้างดุร้ายเนี่ย เขาทำปุ๊บทีเดียวเนี่ยผม ผมไปไหนไม่ได้นะ เออ เอ๊ะ ตกใจนึกว่าช้างเหยียบเพราะว่าเขาชอบเตะเขาเตะคุณยายมาแล้วไปก่อนนี้ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อน ขอบคุณท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะฮะ ที่ผมได้บ่นไปนะฮะสิบกว่านาทีครับก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะฮะคือหนึ่งกำลังใจให้กับ พวกเราชาวช้างนะครับ คิดว่าดีไหมนะครับที่ผมจะเปิดฟาร์มช้างน้อยๆนะครับก็อยากได้ความคิดเห็นนะครับจาก เอฟ ซี ด้วยนะครับเป็นให้ผมผมจะเข้าไปอ่านครับ ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะอยู่รอดไหมนะครับเปิดสวนโควิดเลย เต้ สวัสดีครับ